ความตายเป็นสิ่งที่ทุกชีวิตต้องเผชิญ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าจะร่ำรวยยิ่งใหญ่ หรือยากจนต่ำต้อย ไม่ว่าจะมีพ่อแม่ที่รักใคร่เพียงใด หรือมีญาติพี่น้องที่คอยห่วงใยอยู่รอบกายมากมายเพียงใด แต่ในวาระสุดท้ายของชีวิต เมื่อความตายมาถึงจริงๆแล้ว ไม่มีใครที่จะสามารถยื่นมือเข้ามาช่วยเราได้เลย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวาระสุดท้ายจะขึ้นอยู่กับจิตสุดท้ายของเราเอง และผลแห่งกรรมที่เราได้กระทำไว้ตลอดทั้งชีวิต ความจริงข้อนี้บางครั้งเราก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะนึกถึง พยายามที่จะทำเป็นไม่สนใจ เพราะเมื่อได้ยินเรื่องความตาย ใจก็มักจะหวั่นไหว ไม่อยากให้มันมาถึงเร็วเกินไป แต่ไม่ว่าเราจะหลีกหนีอย่างไร ความตายก็ไม่เคยหยุดเดิน ไม่เคยหยุดเคลื่อนเข้าใกล้เราทีละน้อยในทุกๆลมหายใจ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า มรณธรรมมิได้มีอยู่ในป่าเขาหรือที่ไกลแสนไกล หากแต่มันอยู่ใกล้กับตัวเรานี่เอง เราทุกคนกำลังเดินเข้าใกล้ความตายในทุกวินาที แต่ละลมหายใจที่เข้าออก คือการก้าวไปอีกหนึ่งก้าวสู่ความตาย เพียงแต่เราไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่ อาจจะอีกหลายสิบปี หรืออาจจะเพียงคืนนี้ก็เป็นได้ เมื่อถึงเวลานั้น ต่อให้พ่อแม่ที่รักเราที่สุด ญาติพี่น้องที่อยู่เคียงข้างมาตลอดชีวิต หรือแม้กระทั่งหมอที่เก่งที่สุดในโลก ก็ไม่สามารถจะหยุดยั้งความตายได้ เราจะต้องเดินเข้าสู่ความมืดหรือความสว่างด้วยตัวของเราเองเพียงลำพัง สิ่งที่ตามไปกับเราจริงๆ ไม่ใช่คนรอบข้าง ไม่ใช่สมบัติ ไม่ใช่ตำแหน่ง แต่เป็นกรรมที่เราทำและจิตที่เราอบรมมาทั้งชีวิต สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพุทธวจนะ เสียงแห่งความจริง สถานที่ที่จะพาใจคุณเข้าถึงธรรมะอย่างแท้จริงค่ะ เมื่อเราพิจารณาให้ลึกลงไป เราจะเห็นว่ามนุษย์เราส่วนใหญ่มักจะหลงยึดมั่นอยู่กับครอบครัวและคนรอบข้าง คิดว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องคือที่พึ่งที่มั่นคงตลอดไป เราพึ่งพิงเขาเวลาเจ็บไข้ พึ่งพิงเวลาเดือดร้อน แต่ในความเป็นจริงแล้ว เมื่อถึงคราวที่ความตายมาเยือน แม้เขาจะอยู่ตรงหน้า ก็ทำได้เพียงร้องไห้และเฝ้าดูเท่านั้น ไม่มีใครสามารถแบกรับความทุกข์แทนเรา ไม่มีใครสามารถยื้อยุดจิตของเราไม่ให้ไปตามกรรมได้ สิ่งนี้พระพุทธองค์ทรงย้ำชัดว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตันแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เราจะพึ่งใครไม่ได้เลยในที่สุดนอกจากตนเอง ต่อให้พ่อแม่รักเราแค่ไหน ท่านก็ช่วยได้เพียงดูแลจนถึงวาระสุดท้าย แต่ไม่อาจเดินไปกับเราในเส้นทางหลังความตายได้ การเจริญมรณสติคือการระลึกอยู่เสมอว่า ความตายไม่เลือกเวลา และไม่มีใครจะมาช่วยเราได้ เพื่อให้เรารู้จักใช้ทุกขณะของชีวิตให้คุ้มค่า ไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่า และเพื่อฝึกใจให้เข้มแข็ง พร้อมที่จะเผชิญกับความตายอย่างสงบ ลองคิดดูเถิดว่า หากวันนี้เราต้องล้มลงและสิ้นใจ ญาติพี่น้องก็ทำได้เพียงเตรียมงานศพให้เรา เพื่อนฝูงก็ทำได้เพียงมาส่งดอกไม้และเผาศพเท่านั้น แต่ไม่มีใครเดินไปกับเราบนเส้นทางที่เรียกว่าหลังความตาย สิ่งเดียวที่จะตามเราไปคือผลแห่งกรรมที่เราสร้างไว้ กรรมดีจะนำเราไปสู่สุคติ กรรมชั่วจะนำเราไปสู่ทุคติ ดังนั้นผู้มีปัญญาจึงไม่ประมาทในชีวิต ไม่ได้ใช้เวลาไปกับสะสมทรัพย์สมบัติหรือหาความสุขเพียงชั่วคราว แต่กลับหมั่นสร้างบุญกุศล เจริญสติ ฝึกจิตให้มั่นคง เพราะรู้ดีว่าในวาระสุดท้าย สิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นเพื่อนแท้ เป็นที่พึ่งจริงๆ ที่ไม่ทอดทิ้งเรา เมื่อเราระลึกอยู่เสมอว่า แม้พ่อแม่ที่รักเราก็ช่วยไม่ได้เมื่อความตายมาถึง ใจก็จะไม่หลงเพลินเกินไปกับความผูกพันทางโลก จะค่อยๆคคลายความยึดติด และหันมาสร้างความมั่นคงภายในจิตใจแทน ผู้ที่เจริญมรณสติได้จะไม่ประมาทเลย เขาจะมองว่าทุกวันคือของขวัญ ทุกลมหายใจคือโอกาสที่จะทำความดีและขัดเกลาจิตใจ เมื่อความตายมาถึงจริงๆ จึงสามารถเผชิญด้วยใจสงบ ไม่หวาดกลัวและไม่เดือดร้อน ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในธรรมบทว่า มรณธรรมโมมัจจานัง อัปปมัตตาสติมันโต สัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นธรรมดา ผู้ไม่ประมาทและมีสติเท่านั้นจึงจะเป็นผู้ประเสริฐ ลองมองไปรอบๆตัว เราจะพบว่าไม่มีใครหนีพ้นความตายได้เลย แม้กระทั่งพระเจ้าจักรพรรดิหรือมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ มีทหารนับแสนคอยคุ้มกัน แต่สุดท้ายก็สิ้นพระชน ต้องทิ้งทุกสิ่งไว้เบื้องหลัง ไม่มีใครติดตามไปได้แม้แต่คนเดียว ดังนั้นหากวันนี้เรายังมีโอกาสหายใจอยู่ ก็ควรใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ อย่าประมาทในชีวิต อย่าหลงคิดว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องจะอยู่กับเราเสมอไป เพราะในวันที่ความตายมาถึง แม้เขาจะอยู่ใกล้ที่สุด ก็ไม่สามารถช่วยเราได้เลย สิ่งที่เราควรทำคือเตรียมจิตใจให้พร้อมเสมอ เหมือนนักเดินทางที่รู้ว่าต้องออกเดินทางไกลโดยลำพัง จึงจัดสัมภาระที่จำเป็นไว้ก่อน การสร้างบุญกุศลก็เป็นเหมือนการเก็บเสบียงทางใจ การเจริญสติก็เป็นเหมือนการมีเข็มทิศคอยนำทาง เพื่อให้เมื่อความตายมาถึง เราจะไม่หลงทางและไม่เดือดร้อน เมื่อเข้าใจเช่นนี้แล้ว ใจเราจะไม่หลงคิดว่าโลกนี้มั่นคง จะไม่ฝากความหวังไว้กับคนอื่นจนเกินไป แต่จะหันกลับมาพึ่งพาตนเอง และสร้างที่พึ่งภายในที่มั่นคงแทน
เมื่อเราคิดถึงความตายอย่างจริงจัง ใจจะค่อยๆเปิดตาเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งที่เราหวงแหนนั้นไม่สามารถเป็นที่พึ่งได้ในวาระสุดท้าย แม้แต่ร่างกายของเราเองที่เรารักและทนุถนอมมาตลอดชีวิต ก็ดับไปสลายไปต่อหน้าต่อตา ร่างนี้ไม่สามารถตามเราไปได้แม้เพียงนิดเดียว ความจริงข้อนี้ทำให้เรารู้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ร่างกาย ไม่ใช่สมบัติ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ แต่คือจิตใจที่ได้รับการฝึกฝนอย่างดี ในพระสูตรหลายแห่ง พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบว่า ร่างกายนี้เหมือนภาชนะดินที่พร้อมจะแตกได้ทุกเมื่อ แม้ว่ามันจะใหม่เพียงใด ก็ไม่สามารถอยู่รอดไปได้ตลอดกาล ความตายเหมือนค้อนที่พร้อมทุบให้แตกได้เสมอ ส่วนญาติพี่น้องก็เปรียบเหมือนผู้ยืนดูอยู่ห่างๆ ถึงแม้เขาจะรักและห่วงใย แต่ไม่มีใครสามารถเข้ามาขวางได้ เราจึงต้องหมั่นถามตัวเองอยู่เสมอว่า ถ้าวันนี้ต้องจากโลกนี้ไปจริงๆ เราพร้อมหรือยัง จิตเราจะไปในทิศทางไหน สุคติหรือทุคติ การตระหนักเช่นนี้จะทำให้เราไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่รอว่าพรุ่งนี้ค่อยทำบุญ อีกหน่อยค่อยฝึกสมาธิ หรือแก่แล้วค่อยเจริญสติ เพราะเราไม่รู้เลยว่า พรุ่งนี้จะมาถึงหรือไม่ บางคนยังมีแผนการมากมาย แต่กลับไม่ได้ตื่นขึ้นมาในเช้าวันถัดไป พระพุทธองค์เคยตรัสกับพระภิกษุว่า ภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายควรระลึกถึงความตายวันละหลายครั้ง เพื่อให้จิตไม่ประมาทและไม่มัวเมา เพราะการคิดถึงความตายมิใช่เพื่อให้หวาดกลัว แต่เพื่อให้เรามีสติระลึกได้ว่า เวลามีค่าเกินกว่าจะเสียไปกับสิ่งไร้สาระ เมื่อเรารู้ว่าไม่มีใครช่วยได้ในวาระสุดท้าย ใจจะเริ่มเข้มแข็งขึ้น จะไม่พึ่งพาคนอื่นจนเกินไป แต่จะรู้จักพึ่งพาตนเองและกรรมที่ทำไว้ เช่นเดียวกับนักเรียนที่รู้ว่า ในที่สุดแล้วต้องเข้าสอบเพียงลำพัง ถึงแม้พ่อแม่จะซื้อหนังสือให้ ส่งเสียให้เรียน แต่เมื่อถึงวันสอบก็ต้องนั่งลงทำข้อสอบด้วยตนเอง ไม่มีใครสามารถลอกข้อสอบให้เราได้ ไม่มีใครเขียนแทนเราได้ ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อถึงเวลาสอบใหญ่ที่สุดของชีวิต คือความตาย เราก็ต้องเข้าสอบด้วยตัวเองเพียงผู้เดียว สิ่งที่จะช่วยเราได้ในห้องสอบนั้น คือความรู้ที่สะสมไว้ตลอดชีวิต ในทางธรรมก็คือบุญกุศล ศีล สมาธิ และปัญญาที่เราได้ฝึกฝนมา ความดีเหล่านี้จะเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องนำทางให้เราไปสู่สุคติ ลองพิจารณาดูว่า ถ้าใครใช้ชีวิตประมาท ไม่สนใจทำบุญ ไม่รักษาศีล ไม่ฝึกใจให้สงบ แต่กลับใช้เวลาไปกับความเพลิดเพลิน มัวเมาในทรัพย์สมบัติหรือความสนุกสนานต่างๆ วันหนึ่งเมื่อความตายมาเยือน เขาจะไม่มีสิ่งใดติดตัวไปเลย จิตก็จะว้าวุ่น เศร้าหมอง และไหลไปตามแรงกรรมชั่วที่เคยทำไว้ นั่นคือเส้นทางที่พาไปสู่ความทุกข์ในอบายภูมิ ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่ไม่ประมาท หมั่นสร้างบุญกุศล ทำความดี ช่วยเหลือผู้อื่น รักษาศีล เจริญภาวนาอยู่เสมอ แม้วันที่ความตายมาเยือน เขาก็ไม่หวั่นไหว เพราะรู้ดีว่าบุญกุศลจะเป็นเพื่อนแท้ที่คอยอุ้มชูไปสู่สุคติ ญาติพี่น้องที่ร้องไห้ฟูมฝ่ายข้างกายเราไม่อาจตามเราไปได้ แต่บุญกุศลจะตามเราไปจริงๆ นี่แหละคือสิ่งที่ควรสะสมไว้ให้มากที่สุด บางครั้งเราก็เห็นตัวอย่างรอบตัว เช่น เวลามีคนใกล้ชิดเสียชีวิต พ่อแม่ ญาติพี่น้อง ก็ทำได้เพียงจัดงานศพ ทำบุญอุทิศส่วนกุศล แต่เขาไม่สามารถเปลี่ยนปลายทางของผู้ตายได้ สิ่งที่เปลี่ยนได้คือการกระทำของผู้ตายในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น เพราะในวาระสุดท้าย สิ่งที่ทำมาจะปรากฏชัดเจนที่สุด เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกหว่านลงไป เมื่อถึงเวลาต้องงอกก็จะงอกออกมาตามที่ปลูก ดังนั้นเราทุกคนจึงควรหมั่นตรวจสอบชีวิตตนเองอยู่เสมอว่า วันนี้เรากำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ชนิดใดลงไปในใจ ถ้าเป็นเมล็ดแห่งความโลภ ความโกรธ ความหลง วันหนึ่งเมื่อถึงเวลาตาย สิ่งเหล่านี้จะพาเราไปในทางมืด แต่ถ้าเราหมั่นหว่านเมล็ดแห่งความดี ความเมตตา ความกรุณา วันหนึ่งมันก็จะงอกเป็นแสงสว่างนำทางเราไปสู่ภพที่ดี ไม่มีใครสามารถหว่านเมล็ดพันธุ์แทนเราได้ พ่อแม่ก็ทำแทนไม่ได้ ญาติก็ทำแทนไม่ได้ เราต้องลงมือทำเอง นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า มนุษย์ควรเป็นผู้ไม่ประมาท เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราเองไม่ใช่คนอื่น การหวังพึ่งคนอื่นในวาระสุดท้าย ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่หวังให้ใครมาทำข้อสอบแทน ซึ่งไม่มีวันเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นในเวลาที่เรายังมีโอกาสอยู่กับพ่อแม่ญาติพี่น้อง เราควรใช้โอกาสนี้ทำความดีต่อเขาให้มากที่สุด แสดงความกตัญญู ดูแลท่าน ทำบุญอุทิศให้ญาติผู้ล่วงลับ แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าหลงคิดว่าพ่อแม่หรือญาติจะช่วยเราได้ในวาระสุดท้าย สิ่งที่เราต้องทำคือฝึกใจตนเองให้มั่นคงเสมอ การเจริญมรณสติบ่อยๆ จะทำให้เราค่อยๆ ปล่อยวางความยึดติดได้ เราจะรักพ่อแม่และญาติด้วยความเมตตาอย่างบริสุทธิ์ ไม่ใช่รักด้วยความยึดถือ เพราะรู้ว่าในที่สุดเราก็ต้องจากกัน ไม่ช้าก็เร็ว เมื่อเข้าใจเช่นนี้แล้ว ใจจะไม่ฟูมฝ่ายเกินไปเมื่อความตายมาถึง แต่จะยอมรับด้วยปัญญาว่ามันคือธรรมดา และสิ่งที่ควรทำมากที่สุด คือทำจิตให้สงบและบริสุทธิ์ เพื่อเดินทางต่อไปด้วยความมั่นใจ
หากเรามองให้ชัดลงไปในชีวิต จะเห็นว่าความตายเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเสมอ เพียงแต่เรามักไม่ใส่ใจหรือไม่อยากมองมันอย่างตรงไปตรงมา บางครั้งเราเห็นข่าวการเสียชีวิตของผู้อื่น ก็คิดเพียงว่าเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา แต่ในความเป็นจริง ความตายไม่ได้เลือกใครเลย ไม่ว่าพ่อแม่เราจะอยู่เคียงข้าง ญาติพี่น้องจะรักเรามากเพียงใด ก็ไม่อาจหยุดยั้งความตายที่กำลังเดินเข้ามา ในคัมภีร์พระไตรปิฎก พระพุทธองค์ตรัสว่า ญาติก็มีประโยชน์เพียงในโลกนี้ แต่ไม่สามารถไปกับเราได้ในโลกหน้า ความหมายคือ พ่อแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง สามารถช่วยเราได้เพียงชั่วคราว เช่น ดูแลตอนป่วย พาไปหาหมอ หรือช่วยเหลือด้านต่างๆ แต่เมื่อถึงวาระสุดท้าย แม้เขาจะรักเรามากแค่ไหน ก็ได้เพียงยืนร้องไห้ ไม่อาจเดินตามเราไปสู่เส้นทางหลังความตายได้เลย เหมือนกับนักเดินทางที่ต้องข้ามแม่น้ำใหญ่ ญาติพี่น้องสามารถมาส่งเราได้ที่ริมฝั่ง แต่เมื่อถึงเวลาลงเรือข้ามไปฝั่งโน้น เราก็ต้องไปเพียงลำพัง ไม่มีใครนั่งด้วยกันได้ สิ่งที่จะอยู่กับเราจริงๆ คือกรรมที่เราทำไว้ตลอดชีวิต ถ้าเราเคยทำกรรมดีมาก บุญกุศลก็จะกลายเป็นเรือที่มั่นคง พาเราข้ามฝั่งอย่างปลอดภัย แต่ถ้าเรามีแต่กรรมชั่ว ก็เหมือนเรือที่รั่ว ไหลไปกลางกระแสน้ำเชี่ยว แล้วจมลงสู่ที่มืดมิดทันที นี่คือความจริงที่เราทุกคนต้องเผชิญ เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงทรงเน้นย้ำเสมอว่า บุญและบาปเป็นสมบัติของสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีใครสามารถเอาบุญของตนไปยกให้คนอื่นแทนได้โดยตรง ญาติก็ทำได้เพียงอุทิศส่วนกุศล แต่ผลจริงๆ จะส่งผลมากน้อยเพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับผู้ตายเองด้วย ว่าเคยทำกรรมอะไรไว้ และจิตสุดท้ายก่อนตายเป็นอย่างไร จิตสุดท้ายก่อนตายนี่เอง ที่จะเป็นตัวกำหนดเส้นทางหลังความตาย แม้พ่อแม่หรือญาติจะกอดเราไว้แน่นเพียงใด ก็ไม่สามารถบังคับจิตเราให้คิดดีหรือสงบได้ ถ้าจิตเราว้าวุ่น หวาดกลัว เต็มไปด้วยความเศร้าหมอง ก็จะนำไปสู่ทุกขติ แต่ถ้าเราฝึกฝนมาดี มีสติระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย มีความสงบเย็นอยู่ในใจ แม้ร่างกายจะดับลง แต่จิตก็จะเบาและไปสู่สุคติได้ นี่คือเหตุผลที่ผู้มีปัญญาจึงหมั่นฝึกสติเจริญสมาธิภาวนาอยู่เสมอ เพราะรู้ว่าเมื่อถึงเวลานั้นไม่มีใครช่วยได้ ต้องอาศัยจิตที่ตนเองฝึกไว้เท่านั้น ในพระสูตรหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงเล่าเรื่องชายคนหนึ่ง ที่พยายามสะสมทรัพย์ไว้มากมาย มีลูกหลานล้อมรอบ คิดว่ามีคนคอยดูแลมากก็จะปลอดภัย แต่เมื่อถึงคราวความตาย ลูกหลานก็ทำได้เพียงร้องไห้และเฝ้าดู ไม่อาจหยุดความตายได้เลย ทรัพย์สมบัติที่สะสมมาก็ไม่สามารถติดตัวไปได้แม้เพียงน้อยนิด สุดท้ายสิ่งเดียวที่ตามเขาไป คือกรรมทั้งดีและชั่วที่เคยทำไว้ ลองคิดดูเถิดว่า แม้ร่างกายที่เราอยู่กับมันทุกวันยังช่วยเราไม่ได้เลยตอนตาย ญาติพี่น้องที่อยู่ข้างนอกจะช่วยได้อย่างไร เมื่อถึงเวลานั้น สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือความไม่แน่นอน เราจึงต้องเตรียมจิตของตนให้มั่นคงและไม่หวั่นไหว การพิจารณาความตายอยู่เสมอทำให้เราเห็นความจริงสองประการคือ หนึ่ง เราจะต้องตายแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ สอง เมื่อถึงเวลานั้นไม่มีใครช่วยได้ ต้องไปเพียงลำพัง เมื่อใจยอมรับสองประการนี้ได้แล้ว จะไม่มัวเมาในชีวิต ไม่หลงคิดว่าเรามีเวลาเหลือเฟือ แต่จะรีบเร่งทำความดีและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า พ่อแม่และญาติของเราแม้จะรักเรามากแค่ไหน แต่สิ่งที่พวกเขาทำได้จริงๆ คือการเตือนเราให้ไม่ประมาท ช่วยพาเราไปทำบุญ หรือแนะนำให้เราเดินในทางธรรม แต่ที่สุดแล้วก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเอง พระพุทธองค์ตรัสว่า แม้พระตถาคตก็เป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น พระองค์มิได้อุ้มใครไปสวรรค์หรือยมโลก ทุกอย่างขึ้นกับการปฏิบัติของเราล้วนๆ เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว เราจึงควรใช้โอกาสที่ยังมีชีวิตอยู่ ทำสิ่งที่ควรทำเสียตั้งแต่วันนี้ เช่น รักษาศีล ไม่เบียดเบียนผู้อื่น พัฒนาจิตใจด้วยการนั่งสมาธิ เจริญสมาธิ ฟังธรรม และหมั่นระลึกถึงพระรัตนตรัยเสมอ บางครั้งเราอาจเผลอคิดว่า ตอนนี้ยังหนุ่มสาว ยังแข็งแรงอยู่ ความตายคงยังอีกไกล แต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้นเลย เราได้ยินข่าวคนเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุหรือโรคภัยกระทันหันอยู่เสมอ บางคนยังพูดคุยหัวเราะกับเพื่อนในตอนเช้า แต่ตกเย็นก็จากไปแล้ว นี่แหละคือความไม่แน่นอนที่เราต้องไม่ลืม ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตจริงๆ เราพร้อมหรือยัง ถ้าจิตเรายังเต็มไปด้วยความโลภ โกรธ หลง นั่นก็แสดงว่าเรายังไม่ได้เตรียมตัวเลย แต่ถ้าเรามีสติ มีความสงบ และมีบุญกุศลที่ทำไว้มากพอ ใจก็จะเบาและไม่หวั่นไหว ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำที่สุด คือการหมั่นเจริญสติอยู่ทุกลมหายใจ เหมือนกับการพกอาวุธติดตัวไว้เสมอ เมื่อศัตรูคือความตายมา เราก็พร้อมรับมืออย่างไม่หวาดกลัว สติจะช่วยให้จิตสงบและระลึกถึงสิ่งดีๆได้ แม้ร่างกายดับ แต่จิตก็จะไม่ตกไปในทางมืด การพึ่งพาตนเองจึงเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในธรรมะเรื่องนี้ ต่อให้พ่อแม่จะรักเรามากแค่ไหน ท่านก็ช่วยได้เพียงตอนเรายังมีลมหายใจ แต่เมื่อสิ้นใจแล้วไม่มีใครตามเราไปได้ สิ่งเดียวที่ไปกับเราได้คือกรรมและจิตที่เราฝึกไว้เท่านั้น เมื่อเราเข้าใจความจริงว่า แม้พ่อแม่หรือญาติจะรักเรามากแค่ไหน แต่ในที่สุดก็ช่วยเราไม่ได้ เราจะเริ่มวางใจถูก วางใจได้ว่าทุกชีวิตต้องเป็นไปตามกรรม การพึ่งพิงภายนอกนั้นไม่จีรัง มีเพียงสิ่งเดียวที่จะเป็นที่พึ่งได้แท้จริง คือธรรมะ และการปฏิบัติธรรมที่ทำด้วยตนเอง ลองพิจารณาเปรียบเทียบเหมือนคนที่ป่วยหนัก หมอและญาติสามารถดูแลรักษาได้เพียงระดับหนึ่ง แต่เมื่อถึงที่สุดแล้ว ถ้าโรคนั้นไม่หาย ร่างกายก็ต้องพังทลายไปตามเหตุปัจจัย ญาติจะร้องไห้กี่มากน้อยก็ไม่สามารถยืดชีวิตได้อีกต่อไป ในขณะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่ามีใครอยู่รอบข้าง แต่คือสภาพของจิตใจเราที่กำลังจะละโลก ถ้าจิตสงบ อ่อนโยน เต็มไปด้วยความดี เราก็จากไปอย่างสงบ แต่ถ้าจิตเศร้าหมอง เต็มไปด้วยความยึดติดและความกลัว เราก็จะไปอย่างทุกข์ทรมาน นี่คือเหตุผลว่าทำไมพระพุทธองค์จึงทรงสอนให้เราฝึกใจไว้ก่อน เหมือนนักรบที่ต้องฝึกอาวุธให้เชี่ยวชาญก่อนการออกรบ เพราะเมื่อศึกมาถึงจริงๆ เราไม่มีเวลาไปเรียนรู้ใหม่อีกแล้ว เราต้องใช้สิ่งที่ฝึกมาเท่านั้น ในพระสูตรมีเรื่องเล่าถึงภิกษุผู้หนึ่งที่ป่วยหนักจนใกล้จะสิ้นลมหายใจ พระพุทธองค์ทรงไปเยี่ยมและตรัสถามว่า เธอระลึกถึงธรรมได้หรือไม่ ภิกษุนั้นตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ระลึกได้ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา มันเป็นเพียงธาตุสี่ที่กำลังแตกสลาย พระพุทธองค์จึงตรัสสรรเสริญว่า ภิกษุนี้จะไม่ไปสู่ทุคติ เพราะจิตสุดท้ายของเขามีปัญญา มีการระลึกถึงความจริงของสังขาร เรื่องนี้ทำให้เราเห็นชัดว่า เมื่อถึงเวลานั้น ต่อให้มีญาติพี่น้องมากมายล้อมรอบ แต่สิ่งที่ช่วยเราได้จริง คือจิตที่ระลึกทำได้ ถ้าจิตระลึกได้ว่าทุกอย่างเป็นอนัตตา ก็จะไม่ทุกข์ ไม่ยึดติด และไปอย่างสงบ ตรงกันข้าม ถ้าเราหลงคิดว่า พ่อแม่ต้องอยู่ช่วยเรา ญาติพี่น้องต้องอยู่กับเรา เมื่อถึงเวลาจริงที่เขาช่วยอะไรไม่ได้ เราจะทุกข์ยิ่งกว่าเดิม เพราะความคาดหวังและความยึดติดนั่นเองที่ทำให้จิตเศร้าหมอง ดังนั้นการเข้าใจความจริงว่าไม่มีใครช่วยได้แม้พ่อแม่หรือญาติ ไม่ใช่เพื่อให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว แต่เพื่อให้เราตื่นรู้และหันมาพึ่งพาธรรมะ หันมาพึ่งพากรรมดีที่ทำด้วยตนเอง ให้จิตมีที่พึ่งที่มั่นคงภายใน การเตรียมใจให้พร้อมต่อความตายจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต เพราะความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่คือการเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิ การจะเปลี่ยนไปสู่ที่ดีหรือที่ทุกข์นั้น ขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวในปัจจุบัน พระพุทธองค์ทรงยกอุปมาเหมือนกับการเดินทางไกล ถ้าเราจะเดินทางไปยังเมืองใหญ่ เราต้องเตรียมเสบียง เตรียมเสื้อผ้า เตรียมยานพาหนะ หากเราไม่เตรียมอะไรเลย แต่หวังว่าเพื่อนฝูงจะยื่นมือมาช่วยตลอดทาง มันก็เป็นไปไม่ได้ เช่นเดียวกัน หากเราหวังว่าพ่อแม่หรือญาติจะช่วยเราได้เมื่อเราตาย มันก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน ในพระธรรมบทมีคำสอนที่ว่า ญาติพี่น้องไม่ใช่ที่พึ่งแท้จริง สมบัติเงินทองก็ไม่ใช่ที่พึ่งแท้จริง สิ่งเดียวที่เป็นที่พึ่งได้คือกรรมดีที่เราทำไว้แล้ว ประโยคนี้ย้ำชัดเจนว่าที่พึ่งแท้คือการกระทำของตนเอง เราจึงควรใช้ชีวิตประจำวันเป็นการสะสมเสบียงทางใจ หมั่นทำบุญใส่บาตร รักษาศีล เจริญภาวนา ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นเพื่อนแท้ที่จะตามเราไปหลังความตาย ต่างจากพ่อแม่หรือญาติที่ทำได้เพียงส่งเราถึงริมฝั่ง อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือการปล่อยวางความห่วงกังวล เพราะในวาระสุดท้าย หลายคนไม่ได้ตายอย่างสงบ เพราะจิตยังห่วงพ่อแม่ ห่วงลูก ห่วงทรัพย์สมบัติ ห่วงงานที่ยังไม่เสร็จ ความห่วงนั้นทำให้จิตว้าวุ่นและไม่สามารถไปดีได้ ดังนั้นการฝึกปล่อยวางในชีวิตประจำวันคือสิ่งจำเป็น เราควรพิจารณาว่าทุกคนก็มีกรรมของตนเอง ลูกก็มีกรรมของลูก พ่อแม่ก็มีกรรมของพ่อแม่ เราทำดีที่สุดแล้ว แต่ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด เมื่อเข้าใจอย่างนี้ เราจะไม่ผูกพันด้วยความยึดติด แต่จะผูกพันด้วยความเมตตาและปัญญา รักพ่อแม่ รักญาติ แต่ไม่หลงคิดว่าเขาจะช่วยเราได้เมื่อเราตาย ในทางกลับกัน เราจะพยายามทำความดีให้มาก เพื่ออุทิศบุญกุศลให้เขา และทำให้จิตของเราเองเข้มแข็ง พร้อมที่จะไปอย่างสงบ ถ้าเราทำเช่นนี้ได้ เราจะมีชีวิตที่เบาสบายขึ้น เพราะไม่ต้องพึ่งพาความหวังลมๆแล้งๆว่าใครจะมาช่วยได้ แต่เรารู้ว่าเราสามารถช่วยตนเองได้ด้วยกรรมดีและสติปัญญาของเราเอง ดังนั้น แม้พ่อแม่หรือญาติจะเป็นที่รักที่สุดในชีวิต แต่เราต้องซื่อตรงกับความจริงว่า พวกเขาช่วยเราไม่ได้เมื่อความตายมาถึง สิ่งที่จะช่วยได้คือการไม่ประมาทและการปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง ในที่สุดแล้ว การที่เราพิจารณาความตายอย่างลึกซึ้ง จะทำให้ใจเราเข้าใจความจริงว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นเพียงของชั่วคราว พ่อแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง คนที่เรารักที่สุด ต่างก็อยู่กับเราได้เพียงช่วงสั้นๆ ในชีวิตนี้เท่านั้น แต่เมื่อถึงเวลาที่ความตายมาถึง พวกเขาก็ช่วยเราไม่ได้ สิ่งที่ตามเราไปจริงๆ คือกรรมและจิตใจที่เราฝึกไว้ นี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนอย่างแน่วแน่ เพื่อให้เรามีสติระลึกว่า อย่าหลงประมาท อย่ามัวพึ่งพาคนอื่น แต่จงสร้างเหตุปัจจัยที่ดีด้วยตนเอง ลองถามตัวเองในใจว่า วันนี้ถ้าความตายมาถึง เรามีอะไรพร้อมบ้าง เรามีศีลที่บริสุทธิ์ไหม เรามีจิตที่สงบและไม่ฟุ้งซ่านไหม เรามีบุญกุศลที่ทำไว้มากพอไหม เรามีปัญญาที่เข้าใจความจริงของชีวิตไหม ถ้าเราตอบว่ายังไม่มีหรือยังไม่พอ ก็แสดงว่าต้องเร่งสร้าง ต้องหมั่นทำให้มากขึ้น อย่ารอเวลา อย่าคิดว่ายังมีวันพรุ่งนี้ เพราะเราไม่รู้เลยว่า พรุ่งนี้เราจะยังมีโอกาสหายใจอยู่หรือไม่ การเจริญมรณสติอยู่เสมอทำให้เรารู้จักใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ไม่เสียเวลาไปกับความโกรธ ความโลภ ความหลง แต่กลับใช้เวลาสร้างบุญ ทำความดี และพัฒนาจิตใจตนเองให้สงบและมั่นคง เราจะเห็นว่าในวาระสุดท้ายของหลายๆ คนที่ฝึกธรรมะมาอย่างดี เขาจะจากด้วยรอยยิ้ม ด้วยความสงบ บางคนกำลังนั่งสมาธิแล้วสิ้นลมอย่างสงบ จิตไม่ฟุ้งซ่าน ไม่หวาดกลัว แต่กลับเต็มไปด้วยความมั่นใจ นี่เป็นผลจากการฝึกตน ไม่ใช่เพราะพ่อแม่หรือญาติช่วยได้ แต่เพราะตนเองสร้างเหตุปัจจัยไว้ล่วงหน้า ตรงกันข้าม คนที่ไม่เคยฝึกจิต ไม่เคยทำบุญ ไม่เคยพิจารณาความตาย พอถึงเวลานั้นก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ร้องไห้ ดิ้นรน ยึดติดว่าพ่อแม่ต้องช่วย ญาติต้องยื้อ แต่สุดท้ายก็ด้วยความทุกข์ เพราะความจริงไม่มีใครช่วยได้ ดังนั้น ธรรมะข้อนี้จึงเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราตื่นจากความฝันในชีวิตโลกี ตื่นจากความคิดว่ามีพ่อแม่ ญาติ หรือใครสักคนที่จะเป็นที่พึ่งแท้จริงให้เราได้ แต่ความจริงคือเราต้องพึ่งตนเอง ต้องสร้างเหตุด้วยตนเอง และเดินไปด้วยตนเองในเส้นทางแห่งกรรม หากเรารู้เท่าทันและยอมรับความจริงนี้ ใจเราจะเปลี่ยนไปทันที เราจะไม่ประมาท ไม่ผัดผ่อนสิ่งดีๆออกไป แต่จะรีบทำทันที เพราะเรารู้ว่าเวลาไม่คอยใคร การเจริญสติทุกวันคือการเตรียมใจ การรักษาศีลคือการป้องกันตนเองจากบาปอกุศล การทำบุญคือการสะสมเสบียงทางใจ การภาวนาคือการสร้างความมั่นคงในจิต เมื่อสิ่งเหล่านี้รวมกัน จิตสุดท้ายก่อนตายก็จะสงบและเบาสบาย พร้อมที่จะก้าวข้ามความตายไปอย่างมั่นคง ท้ายนี้เราทุกคนควรตั้งใจไว้ในใจว่า จะไม่ประมาทแม้เพียงวันเดียว จะใช้ทุกลมหายใจให้เป็นประโยชน์ ให้เป็นเหตุแห่งบุญกุศล และให้เป็นการฝึกใจให้พร้อมอยู่เสมอ เพราะเราไม่รู้เลยว่า ลมหายใจไหนจะเป็นลมหายใจสุดท้าย จงจำไว้ว่า ความจริงนี้ไม่มีข้อยกเว้น เมื่อความตายมาถึง ไม่มีใครช่วยได้แม้พ่อแม่หรือญาติ ดังนั้นจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่อที่เมื่อความตายมาถึงจริงๆ เราจะไม่เสียใจ แต่จะด้วยใจสงบและมั่นใจว่าเราได้ทำดีที่สุดแล้ว ช่องพุทธวจนะ เสียงแห่งความจริง ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ